สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องน้ำในกันละกันครับผมสำหรับมื้อนี้ พบพอกับซุ้มไก่หนุ่มหมอลำซิ่งอีกแล้วเช่นเคยกันละกันพี่น้องผม วันนี้มาพบกับเจ้าเยียดำพี่น้องครับ เยียดำมาเบิ่งความสวยความงามกันพี่น้องครับกำลังสดเลยครับพี่น้อง เหยื่อสวยๆครับอีกหนึ่งตัวครับวันนี้ อือหือเบิ่งครับ กำลังดื้อเลยพี่น้อง ตัวนี้ครับลอยอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ครับผมเนาะ สองจุดเจ็ด อายุอานามดีพี่น้องครับผม อายุอานามดีเบิ่งความสวยความงามขาแข็งพี่น้องครับ แต่ว่ามีต่อข้างหนึ่งครับ ข้างหนึ่งหักพี่น้องครับ ก้อยก็หักอีกข้างหนึ่งพี่น้อง เหยื่อดำครับ กำลังสดครับผม รอยใหญ่ๆพี่น้องครับ สองจุดเจ็ด ครับ ตัดหลังพี่น้องครับ สวยงามอีกหนึ่งตัวครับผม ก็เอามาอาบแดดกินน้ำเอาอาบแดดครับกาดน้ำตากแดดก่อนพี่น้องครับช่วงนี้ กำลังสดกำลังห้าวครับ หลังครับพี่น้องขาแข้งพี่น้องครับ ขาแข้งครับ ตัว หน้าตา ครับ ตันจูรูเลยพี่น้อง <laughs> ครับผมชมกันครับ อือหือความสวยงามครับ กำลังสดเลยครับ อืม ฝากพี่น้องน้องในกันละกันครับเนาะติดตามน้องนะครับหนุ่มหมอลำซิ่งครับขอลาเพียงเท่านี้กันละกันครับขอกล่าวคำว่าสวัสดี ครับผม